เชิญเลยครับไหนฮะ เชิญเลยฮะมาเลยครับผม
มาเชิญเลยครับผมสองคนที่ขึ้นมาร่วมสนุกกันนะครับเชิญเลยครับ อยู่ตรงไหนเอ่ย ฮัลโหลอ่ามาแล้วครับ อ่าฝากกระเป๋าเพื่อนก่อนนะ
อ่ะมาขึ้นมาทางนี้นะครับ
เชิญเลยครับ
โอเค
Check one two two.
เชิญเลยครับมาไหวเปล่า มาโอเค
นี่เมื่อสักครู่นี้เนี่ยผม มีน้องคนหนึงนะฮะบอกว่าถ้าเจอพี่โบเนี่ยจะบอกว่าอะไร ไหนไหนเพื่อนเพื่อนเพื่อนจำได้ป่ะเพื่อนจำได้ป่ะคนไหนคนไหนคนไหน
เอ๊ะเอ๊ะ ต้องเป็นอะไรที่ไม่ดีแน่ๆเลยว่าไงคะ
ดี
อ่ะเขาบอกว่าไงเขาบอกว่าไง
พี่อยู่ตรงนี้แล้ว
เขาบอกว่าอยากสวยเหมือนพี่โบค่ะ
อ่า
โอ้ยขอบคุณค่ะ
แล้วพี่โบสวยป่ะพี่โบสวยป่ะ
สวย
อ่
ขอบคุณ
มากสวย
ขอบคุ
า
มาก
ณค่ะ ตอนแรกนึกว่าจะนึกว่าจะแบบด่าอะไรนึกว่า in กับ character อะไรอย่างนึกว่าจะแบบด่า
เฮ้ย ชาวดอนน่ารักครับอย่าลืมสังเกตหูขวาพี่โบด้วยนะวันนี้ติดดอกไม้มาด้วย
อ่ะใช่ค่ะนี่ไปเด็ดที่บ้านพี่เอ๋นะที่ขึ้น Gift Angel มา
ครับ
หมดต้นแล้วค่ะตอนนี้
ตะกี้นี้นะครับแอบเด็ดมาเหมือนกันแต่ว่าขึ้นมาทีออกก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวจะหวานเกิน
มันจะเป็นหวานเกินนะเอาละครับตอนนี้เรามีน้องสามคน
<laughs> ครับ
เราจะแบ่งเป็นสามทีมดีกว่านะครับอีกทีมหนึ่งเนี่ยซุปสตาร์ของเราอยู่ไหนเอ่ยน้องเฟยครับเชิญน้องเฟยครับ มาครับ
อ่าเอาระวังระวังครับตกบันไดแล้ว
เอาละฮะ สามคนนี้ เอาโอน้อยออกก่อนนะครับใครได้ที่หนึ่งเนี่ยให้เลือกก่อนเลยว่าอยู่คู่ใครโอเคปะเอาเป่าให้ฉุบเลยดีกว่าอ่ะหนึ่งสองสามปึ๊บอ่าน้องชื่ออะไรครับ
ชื่ออุ้มค่ะ
น้องอุ้มนะฮะจะเลือกคู่ใครครับ
พี่รอนค่ะ
พี่รอนะ
พี่รอน เข้าไปใกล้ๆเลยครับมาอ่
มามาเลยอยู่ข้างๆกัน
เดี๋ยวนะคะ
า
นะ
คุณให้เขาเลือกอ่ะดิฉันเป็นผู้หญิงดิฉันก็เหลือคนสุดท้ายสิคะ
นะ <laughs>
นี่ เอาอย่างนี้ พร้อมนะ challenge กันนะหนึ่งสองสามเฮ้ย อ่าคู่ใครครับ
เอ๊ะ
อ่าเฮ้ยคนสวยคู่คนสวย
อ่า
คู่สุดท้ายเฟยครับเขาโอบกันเนี่ย ต้อง
อย่าน้อยหน้านะ
ให้เกียรติน้องอยู่แล้วนะเออ
อ่า
เอ้ ย
เอาละฮะเกมของเรามีสองเกมนะครับเกม
ครับผม
เกมแรกของเราเนี่ยจะเป็นเกมยอดฮิตนิดหนึ่งทายคำใบ้แล้วกันนะฮะเราจะเล่นทีละคู่ดีกว่า
ครับ ได้ครับผม
ค่ะ
ในคู่ไหนก่อนดี
คู่ที่เขาเลือกก่อนก็ไปก่อนได้เลยค่ะ
อ่า
อ้าวให้ผมก็เลยใช่ไหมผมกับน้องผมกับน้องอุ้มใช่ไหมครับน้องอุ้มใช่ไหม
คู่รอนก่อนแล้วกันนะฮะ น้องอุ้มนะโอ
มาเรามาเล่นกันก่อนเลยครับ
ชื่อน้องอุ้มน้องก็ต้องอุ้มน้องเขาเล่นเกมนี้นะ
เคนะ
ว้าย
อ่าเอาอุ้มน้องเล่นเกม นี่พี่รอนอุ้มได้อุ้มได้สามคนเลย ดูดูแขนดูแขนก่อนดูแขน อ่ะโอเคมีชุดที่หนึ่งถึงชุดที่หกครับ
อ่าชุดที่หนึ่งถึงชุดที่หกใช่ไหมครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมให้น้องอุ้มเลือกดีกว่าอ่าน้องอุ้มเลือกเบอร์อะไรชุดไหนดีครับ
เอาเลือกหนึ่งชุด
ชุดที่หกค่ะ
ชุดที่หกครับผมเลือกชุดที่หกเลยครับ
ชุดที่หกนะครับอ่า กติกาของเรานะครับรอบแรกนะครับเรามีอยู่ยี่สิบคำใบ้นะครับผม
นะ ครับ ครับ
จับเวลาหนึ่งนาที
ครับผม
นะฮะ อ่าจับเวลาหนึ่งนาทีครึ่งพูดผิดคำละหนึ่งคะแนนนะครับนี่คือรอบแรกนะครับ
ครับ ครับ ได้ครับ